บ้านโกกขาม หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหลุ่มข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านโกกขาม เมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา มีประชาชนย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่อาศัย ตั้งรกราก เดิมมีสภาพเป็นป่ารกทึบ มีพันธุ์ไม้หลายชนิด มีทางน้ำไหลเป็นโกกลึก โดยในโกกดังกล่าวนั้น มีต้นมะขามใหญ่อยู่ หมู่บ้านแห่งนี้จึงมีชื่อเรียกว่า บ้านโกกขาม อยู่ในเขตการปกครองของตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บ้านโกกขาม ถูกแบ่งการปกครองให้เป็นหมู่ที่ สิบสาม ในเขตตำบลหลุมข้าว จนถึงปัจจุบัน บ้านโกกขาม อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนสูง ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดราว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ จำนวนครัวเรือน สี่สิบสี่ ครัวเรือน จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบสี่ ราย แยกเป็นเพศชาย หนึ่งร้อยห้า ราย และเพศหญิง หนึ่งร้อยเก้า ราย จากการดำเนินโครงการสำรวจข้อมูล จากฐานข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในหมู่บ้าน ระบบไทย คิว เอ็ม พบว่าบ้านโกกขาม มีปัญหาด้านรายได้ เนื่องจากราษฎรในหมู่บ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรม ต้องอาศัยน้ำฝน น้ำจากธรรมชาติ ซึ่งหากปีใดเกิดภัยธรรมชาติ เช่นน้ำแล้ง น้ำท่วม ทำให้ประสบปัญหาขาดทุนในการประกอบอาชีพ กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน โดยน้อมนำแนวพระดำริเรื่อง หมู่บ้านยั่งยืน ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลี นารีรัตนราชกัญญา มาดำเนินการขับเคลื่อน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านโกกขาม ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ภายใต้เป้าหมายการสร้างความยั่งยืนให้ครอบคลุมในทุกมิติทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ซึ่งผลการดำเนินโครงการดังกล่าว มีผลช่วยให้บ้านโกกขามได้รับการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆในพื้นที่ รวมทั้งมีส่วนช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ความเป็นอยู่โดยรวมของราษฎรในหมู่บ้านดีขึ้น โดยมีผลการดำเนินการตามเกณฑ์การประเมินผลการพัฒนาหมู่บ้านยั่งยืนขั้นพื้นฐาน ดังนี้ ที่อยู่อาศัย ราษฎรบ้านโกกขาม ทุกครัวเรือนมีที่อยู่อาศัยมั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย ความมั่นคงทางอาหาร ในแต่ละครัวเรือน มีการปลูกผักสวนครัวในบริเวณบ้าน เพื่อการบริโภค ช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือน มีความปลอดภัยต่อสุขภาพ มีการปลูกผักที่บริโภคได้ในซอยภายในหมู่บ้าน เช่น ชะอมริมรั้ว กระถิน ตะไคร้ เพื่อให้คนในหมู่บ้านสามารถแบ่งปันกัน เพื่อนำไปประกอบอาหารได้ มีการปลูกต้นไม้ยืนต้น เช่น มะม่วง มะขาม มะยม ตามเส้นทางพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ช่วยอนุรักษ์ฟื้นฟูบำรุงรักษาพันธุ์พืชและทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ ความสะอาด หมู่บ้านมีความสะอาด เรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การคัดแยกขยะทุกครัวเรือน ความสามัคคี ราษฎรบ้านโกกขาม มีการรวมตัวกันเป็นคุ้มบ้าน เพื่อดูแลช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน โดยมีการรวมตัวเป็นสองคุ้มบ้าน คือ คุ้มที่หนึ่ง รวมพลังสามัคคี คุ้มที่สอง รวมพลังความร่วมมือ มีการพบปะกันเป็นประจำ ทั้งในระดับคุ้มบ้าน ระดับหมู่บ้าน เพื่อร่วมคุย ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับประโยชน์ ปฏิบัติศาสนกิจประเพณีและวัฒนธรรม มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติศาสนกิจประเพณีและวัฒนธรรม เช่น ทำบุญตักบาตร เข้าวัดในวันสำคัญทางศาสนา การฟังเทศน์มหาชาติ เป็นประจำ ความมั่นคงปลอดภัย มีการช่วยดูแลคนในครัวเรือน หมู่บ้าน ชุมชน ไม่ให้ติดยาเสพติด จากผลการประเมินหมู่บ้านสีขาว ของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอ บ้านโกกขาม ถูกจัดให้เป็นหมู่บ้านสีขาว ในหมู่บ้านมีไฟฟ้าส่องสว่างเพียงพอ โดยเฉพาะสถานที่เปลี่ยว จุดเสี่ยงภัย ถนนภายในหมู่บ้าน ชุมชน มีความปลอดภัย สามารถใช้เดินทางสัญจรได้โดยสะดวก มีการบริหารจัดการพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ หมู่บ้านมีการป้องกันและลดอุบัติเหตุ บริเวณจุดเสี่ยงอุบัติเหตุของหมู่บ้าน และลดความเสี่ยงการเกิดอาชญากรรมในหมู่บ้าน การตรวจประเมินผลสัมฤทธิ์การดำเนินโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพศวี สมใจ ปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะกรรมการ เป็นประธานการตรวจประเมินผลสัมฤทธิ์การดำเนินโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ในพื้นที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายจิรเดช พงษ์ประสิทธิ์ นายอำเภอโนนสูง และคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เข้ารับการตรวจประเมิน จำนวน สิบห้า หมู่บ้าน หนึ่ง ชุมชน และได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมกิจกรรมของหมู่บ้าน ที่มีผลการพัฒนาเป็นที่โดดเด่น ระดับอำเภอ ได้แก่ บ้านกกขาม หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จากการตรวจประเมินการดำเนินการตามเกณฑ์การประเมินการพัฒนาหมู่บ้านยั่งยืน เกณฑ์ขั้นพื้นฐาน เจ็ด ข้อแล้ว พบว่าหมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการในพื้นที่อำเภอโนนสูง จำนวน สิบห้า หมู่บ้าน หนึ่ง ชุมชน ผ่านการประเมินทุกหมู่บ้าน และในส่วนการประเมินผลการพัฒนาหมู่บ้านยั่งยืนใน ห้า มิติ คือด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสันติภาพและสถาบัน และด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา มีผลการประเมินดังนี้ สรุปคะแนนการประเมินผลการพัฒนาหมู่บ้านยั่งยืนใน ห้า มิติ ห้าสิบหก ตัวชี้วัด บ้านโกกขาม ได้รับคะแนนในมิติที่ หนึ่ง ด้านสังคม สิบสาม คะแนน มิติที่ สอง ด้านเศรษฐกิจ เจ็ด คะแนน มิติที่ สาม ด้านสิ่งแวดล้อม สิบสอง คะแนน มิติที่ สี่ ด้านสันติภาพและสถาบัน เก้า คะแนน มิติที่ ห้า ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา แปด คะแนน คะแนนรวม สี่สิบเก้า คะแนน ผ่านเกณฑ์ระดับดีเลิศ สรุปการประเมินผลการพัฒนาหมู่บ้านยั่งยืนใน ห้า มิติ ห้าสิบหก ตัวชี้วัด ผ่านเกณฑ์การประเมินทั้งหมด สิบหก หมู่บ้าน ระดับพื้นฐาน ห้า หมู่บ้าน คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ระดับดีเด่น สี่ หมู่บ้าน คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับดีเลิศ เจ็ด หมู่บ้าน คิดเป็น สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และอำเภอโนนสูง ได้ดำเนินการขยายผลโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ในหมู่บ้านเป้าหมายในทุกตำบล รวมทั้งได้ขยายผลไปยังทุกหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอโนนสูง เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทำให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และนำไปสู่การพัฒนาหมู่บ้านยั่งยืน ตำบลยั่งยืน อำเภอยั่งยืน และจังหวัดยั่งยืนต่อไป